สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ติดตามรับฟังภารกิจของนักรบสีน้ำเงินค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดปฏิบัติงานช่าง ดำเนินการขุดลอกดินตะกอนด้วยรถขุดพื้นที่แหล่งน้ำลุ่มน้ำปากพนัง ตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2567 เพื่อป้องกันบรรเทาและแก้ไขปัญหาอุทกภัย ในพื้นที่การเกษตรของราษฎร ทำให้เกิดความเชื่อมั่นศรัทธาต่อการปฏิบัติงานของหน่วย ณ หมู่ที่ 5 ตำบลบางพุทรา ตำบลท่าไร่ อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช และนี่ก็คือภารกิจของนักรบสีน้ำเงิน จบข่าว อานิลา เจ๊ะแห่อ่าน